สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
ั
บ
บ
รับ
ผมเปาครับ
ผมโอมครับ
ผมมัดครับ
อ่าโอ้โห้เขาถึงความทรงจำหรือยังครับ
โอ นี่มันคือ
ทามิยา
เออไม่ใช่ทามียาย
แต่คือทามิยา
<laughs>
4x4 เท่ากับ16ครับ
อ่า
รถทามิยาเนี่ยครับเขาเรียกว่ามันเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเลย
อ่า
ใช่
คำว่าคนของเราเนี่ยครับจะมีความเป็นนักแข่งน้อยๆที่ปลอดภัยก็ด้วยรถทามิยานี่แหละครับ
อืม อ่า
ใช่
เขาเรียกว่า มันเหมือนว่า เราเนี่ยครับจะใส่จิตวิญญาณของนักซิ่งลงไปเนี่ย
เออ
ในรถนี้เลย
เออ
ใช่
คือเรียกได้ว่าตอนรุ่นเราเนี่ยมันก็คืออย่างคันเนี้ย Magnum Saber เนี่ย
มักนัมเซเบอร์
มันคือ gen แรกเลย
อืม
คือรุ่นเราเนี่ยมันคือ gen แรกเลย
อ่า
เจนแรก
ของอย่างไม้กระเป๋าเนี่ยรุ่นเดียวกันก็
อืม
อ่า
คือแบบตอนเราก็ตอนมัธยมใช่ไหมที่เล่นแบบ
อืม Let's and Go เนาะการ์ตูน Let's and Go ใช่ไหมครับเอาละ
เออใช่ ใช่ใช่ทุกวันนี้ผมยังงงเลยว่าคือแบบคือมึงวิ่งตามรถทันได้ไง
<laughs>
<laughs> เคยสงสัยไหมฮะ
ใช่ สงสัยเหมือนกันครับ
คือก็ยังงงอยู่ว่าแบบเอ้ยคือรถมึงช้าหรือว่ามึงวิ่งเร็วถ้าไม่งั้นแบบมึงแข่งวิ่งไปเลยดีกว่า
เออ
ทำไมมันวิ่งตามรถทันได้ยังไงเออ
ใช่ครับ
ใช่
แต่การ์ตูนมันสนุกนะไอเราก็ติดอยู่
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
โอ้สนุกครับผมได้แหกขี้ตาตื่นมาดู
เอออย่างมาร์ทเนี่ยประสบการณ์กับทำกับ Mini 4 Wheel เนี่ย
คือส่วนตัวเนี่ยคือจริงแล้วถ้าพอเห็นแล้วเนี่ยครับนอกจากนึกถึงรถเนี่ยจะนึกถึงกล่องในช่าง
อ่า
เอ
เออมันจะมีกล่องมันจะมีกล่องใช่
อ เออมีกล่องแล้วโอ้โหแล้วมันจะเหมือนมันเป็น
เออเออใช่
ในช่างรุ่นเล็กอ่ะใช่ไหม
เออเออ
อืม
โอ้โหเปิดมาในนั้นจะมีทั้งล้อมีทั้ง เฟืองมีทั้งมอเตอร์ถ่านโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย
เออ
คุณจะปฏิเสธเรื่องถ่านชาร์จไม่ได้เลย
ใช่โอ้โห
เออ
ถ่านชาร์จ
สมัยนั้นถ่านชาร์จแพงมาก
ถูกต้อง
แพงมากนะครับผม
คือญี่ปุ่นเขาเก่งมากเลยนะเขาทำการ์ตูนมาขายของเล่นได้อร่อยมากเลยคือแล้วแบบคืออย่างรถ
อืม ใช่
Mini 4 Wheel เนี่ยมันก็จะมีสองประเภทก็คือ
อืม
พวกที่แบบ ทำไว้แข่งกับสะสม
อืม
อืม
แล้วมันก็แล้วพวกสะสมเนี่ยคือแบบคือพวกเนี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่ามีเฟรมมีอะไรก็คือแบบมันจะเหมือนในการ์ตูน
อ่า ใช่ครับ
อืม
ซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคนสะสมก็จะแบบผมก็จะบ้าไปทางสะสมไปเลย
เพราะมันสวยมันสวยงามมากนะมันสวยงาม
อ่าใช่
อืม
มาก
ส่วน พวกแนวแข่งเนี่ยผมก็เคยไปดูนะคือบางทีแบบเจอเก่งๆเลยอ่ะก็เรียกได้ว่ารถแทบจะมองไม่เห็นเลย
อืม เออ
ใช่ แล้วถ้าเป็นในหนังนี่วิ่งตามไม่ทันเลย
โอ้
เออ <laughs> โอ้โหมันก็
ถ้าเป็นในการ์ตูน
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเวลาปล่อยปุ๊บไปแล้ว
ใช่ใช่เคยเห็นคือแบบว่า
โอ้ย เร็วเร็วมากเลย
ต้องใช้ผ้ามารับอ่ะไม่งั้นมือแตกเลยอ่ะ
เออ
อืม
เออ
พอจะนึกออกบ้างไหมรถคันแรก ตอนนั้น
โอ้โห
อืมครับ
ผมเหมือนจะเป็นตัวนี้เลยครับ
แมกนัมเซเบอร์ใช่ไหมอันนี้คือ gen แรกนี่คือ
ใช่เลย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 
gen แรก
ก็แมกนัมเซเบอร์เนี่ยเป็นรถขับเคลื่อน มอเตอร์อยู่ด้านหลังแต่
อืม
เออใช่ใช่
จริงๆก็คือขับสี่ล้อแหละ
อ่า
ใช่
ของผมนี่คันแรกเนี่ยเป็นบล็อกขึ้นจี อ่า
อ่าคันสีแดงแดง
คันสีแดงๆเป็นรถตัวโกงนะครับขับเคลื่อนล้อหน้า
อ่า
อืม
โอ้โหมันเป็นรถที่แบบบึกบึนมากเลย
เออ
บึกบึนมากแต่ในการ์ตูนนี่มันแบบเป็นรถที่ทำลายรถอ่ะ
อ่า
อืม
มันจะไปงับรถได้
อ่า
มันไปงับ ไปงัดไม่รู้คันนี้หรือสปินเน็ตเนี่ยไปงัดพังเลย
ประมาณแบบ ประมาณแบบตัวโกงที่แบบเล่นสกปรกหน่อยใช่
ใช่ครับ
อืม
ไหมแบบ
สกปรกไม่อาบน้ำ
ใช่โอ้จะเหม็นจะแบบว้ายคนละอย่าง ถ้าเทียบตอนวัยเด็กแล้วเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงนะตอนเราตอนนั้นน่ะคือแบบเราแบบคือโหเก็บค่าขนมซื้อแบบ
ใช่ใช่ใช่ หยอดกระปุกอะ
ใช่ใช่
จำได้เลยมอเตอร์แดงดำนี่โหอยากได้มากเลย
เออ
อ่าใช่
โอ้โหแต่คิดมากคิดมาก
คือมอเตอร์เนี่ยเขาเรียกเหมือนหัวใจเลยนะหัวใจของรถเลย
ใช่
มอเตอร์ท็อปก็มีเรียกมอเตอร์ท็
อืม
เออเออ
อปเนี่ย
ล้อนี่ต้องใส่ล้อโฟม
ล้อโฟม
อ่า
อ่า
ใช่
แล้วพอโตขึ้นมาหน่อยก็เป็นปาร์ตี้โฟม
ปาร์ตี้โฟม
เออเอ้ย
<laughs> เดี๋ยวจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่าเอ้ยแหมเด็กยุคใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมาเนี่ยเขาเรียกว่าอูเมโกะในความทรงจำของแท้เนี่ยมันจะต้องประกอบให้ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
อืม อ่า เป็นยังไง
อืม
อ่า
ประสานมือสิครับรออะไร หนึ่งสองสาม
เพื่อ
โอ้โหแพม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 
โอ้
แมกน
เดี๋ยวั
ม
กินได้แต่ว่ากินได้
ใช่ถูกต้องแช่ให้เย็นไว้ก่อน นั่นมันไอติม
<laughs> ไม่ใช่ไอติมคันเล็กๆแบบเนี้ยแต่ว่าเนี่ยนี่คือความประทับใจในวัยเด็กของเราเลยนะคือแบบคือตอนนั้นเนี่ย
ใช่
เรียกได้ว่าถ้ารวมเพื่อนเล่นกันเนี่ยทุกคนก็จะมีคนละคันอย่างไม้ก็จะแบบบางคนก็จะหิ้ว
มี ต้องมีกล่องต้องมีกล่องมา
กล่องอะไรมา อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะครับเพราะว่ารถพวกนี้เขาออกแบบมาให้
เออจริง
custom ได้
ๆอ่
อืม
นะครับ
า
ใช่
แล้วเวลาเราแต่งไปเสร็จปุ๊บเราก็ไปประลองความเร็วเพื่อนๆก็จะได้เรื่องของสังคมเป็น
เออ เออเออ
อืม
community
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าเป็นสังคม ที่ พวกเรามีกิจกรรมของเล่นชอบเหมือนกันชื่นชอบเหมือนกัน
เออ
แล้วก็เจอกัน
อืม
แล้วเวลานั้นก็มีเรื่องการแข่งขันก็จะได้เรื่องของน้ำใจนักกีฬา
อืม อืม
เออเออจริงๆใช่ใช่ใช่
นะรู้แพ้รู้ชนะ
เออ
อย่าไปให้อภัยมัน
อืม
ให้อภัย
<laughs> จริงๆตอนเวลาแข่งเราในใจก็แบบเราแต่งรถมาดีเราก็อยากจะแหมชนะบ้างนะ
ใช่ เป็นการปลุก
ต้องปล่อยของต้องปล่อยของเรียกว่าปล่อยของ
เป็นการปลุกวิญญาณเลสซิ่งน้อยๆในตัวเรา
อ่า
เออ
ครับส่วนตัวผมเนี่ยคือเมื่อก่อนนี้คือเป็น
อืม
เด็กที่ไม่ได้อยู่ในอำเภอเมือง
อ่า
นะครับ
อืม
เรื่องของรางเนี่ยมันโอ้โหเมื่อก่อนนี้ก็จะมีเฉพาะในตัวเมืองเนาะราง
อ่าใช่
อ่า
ใหญ่ๆใช่ไหมครับ
มีไม่กี่ร้านใช่
มีไม่กี่รางใช่ไหมครับก็มีคุณพ่อของน้องครับที่รู้จักครับที่เล่นอยู่ด้วยกันเขาทำรางให้
เออ
หลังบ้านโอ้โหเอาไม้มาต่อ
เออเออ
เป็นรางเองโอ้โหแล้วก็เราก็คราวนี้ก็เลยเป็นจุดศูนย์รวมเลยครับ
เออ
โอ้โหถึงเวลาไปแล้วครับ10 โมงเช้าหิ้วกับหิ้ว
กล่องกล่องกันไปเออ
กล่อง กล่องเครื่องชั่ง
เออ
ทั้งหลายนะครับไปศูนย์รวมกันคุยแลกเปลี่ยนกัน เฮ้ยได้อันนี้มาใหม่เฮ้ยลองโมมอเตอร์เองว่ะมันลองดูอะไรเงี้ย
เออ เออ
เขาเรียกว่าทักษะงานช่าง
อืม เกิดเลยเกิดเลยตรงนี้เลย
นะครับแล้วก็ ทักษะเชิงกล mechanic เนี่ย ตรงนี้เป็นจุด starter
เออ
อืม
ของเด็กๆเลยนะเพราะว่าเราจะได้ข่าวว่าหลายคนนะรู้จักกับ
ใช่ใช่
โซเนกหรือน้ำมันตัว W40 เนี่ยจากกิจกรรมตัวนี้นะ
อืม อ่า
เออเออใช่ใช่ใช่
เราได้รู้จักเครื่องไม้เครื่องมือ ช่างพื้นฐานก็จากกิจกรรมตัวนี้นะ
อืมใช่
เออจริงจริง
เนี่ยครับน็อตเนิร์ฟเนี่ยต้องไขหมดเลย
ใช่ไหมครับ
เออเออ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็จะเป็นทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีทักษะ
อืม
ในเรื่องของงานช่างพื้นฐานความละเอียดแล้วก็แน่นอนครับของทุกอย่างมีมูลค่า
อืม
ก็ได้ฝึกความหวงแหนในการรักษา
เออ
อืม
ของด้วย
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นกิจกรรมแรกๆเลยนะครับในวัยเด็กของหลายๆคน
อืม อืม
ครับเป็นการตีกันโดยไม่ที่บาดโดยเราไม่ต้องบาดเจ็บ
เออใช่ให้รถมันบาดเจ็บไป <laughs> เออ
บางทีนะมีนะ รางมันอยู่ข้างถนนไง
อ่า
แรงจัดหลุดรางไปข้ามถนนไปเลยก็มีเห็นคาตานั่งทำอะไรกันไม่ได้เลย
เออที่ถ้าย้อนกลับไปตอนเด็กอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือแบบ
อืม
รถที่เราอยากจะสัมผัสนี่ตอนนี้เราก็แก่แล้วเอาง่ายๆเราแก่อ่ะง่ายๆ
ไม่น่าเลย
<laughs> ไม่น่าพูดเลย
ไม่น่าเลย
เข้าซีนดราม่าแล้ว
สะเทือนใจเลย
ไอ้เราย้อนกลับไปได้สัมผัสกับมันอีกครั้งเนี่ยเราจะ
อืม
รถที่เราอยากเป็นเจ้าของเนี่ยมินิโฟวิวเนี่ยมีในใจไหม
ต้องยอมรับนะว่าเดี๋ยวนี้ผมเลื่อนฟีด Facebook มาคือเป็นคนชอบดูของเล่นอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ก็ยังมีผ่านเข้ามาในตาบ้างเห็นด้วย
อืม
ผมชอบเขาเรียกว่า Shadow Breaker
อ่าเออเออเออ
อื ม
มันจะอยู่ใน ตัวเขาเรียกว่าเป็นมันเป็น generation ของตัวคัสซีจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่
อืม
จะเป็นรูปแบบใหม่จะหนากว่านี้นะ
า อืมของผมเนี่ย
อืม
จำรถที่มันเป็นแมงมุมได้ไหม
สไปเดอ
สีดำนะ
ครับ อ่า
สีดำสีดำคันสี
ร์เดฟ
โหคันนั้นน่ะคันนั้นนี่คือแบบ
ดำ
คือจริงๆตอนเด็กใช่ตอนเด็กเนี่ยคือ
สวยนะสวยสวย
อยากได้คันนั้นมากแต่ว่าคือ ตอนนั้นน่ะมีอยู่แล้วสองคันแม่จะบอกว่าแบบเดี๋ยวมึงซื้อเยอะเกินแล้วอะไรเงี้
อืม
อืม
ยแต่ในใจอยากได้คันนั้นมากจนแบบเวลาผ่านไปก็ไม่ได้ซื้อสักทีหนึ่ง
อืม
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 ก็คือถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยผมอยากได้คันนั้น
ชอบจริงๆชอบตัวนี้เลยนะ
แมกนัม
อ๋อ
อ่าแต่แค่
เทเบอร์
นี่เป็น gen แรกนะนี่เป็น gen แรก
อ่าเป็น gen แรกแต่คือจะเป็น gen ที่มันมีความโฉบเฉี่ยวมากกว่านี้ในเรื่องของดีไซน์
อ๋อ
อืม
อ่าเพราะ
เพราะว่ามันจริงๆแล้วอย่างตัวแมกนัมเนี่ยมันก็มีหลายหลายรุ่นแล้วอ่า
อ่า มีหลายรุ่นใช่แต่รุ่นหลังๆเนี่ยมันจะมีความแบบคือมันจะมีช่วงที่ตรงเนี้ยไม่มีละ
สามรุ่น
อ่
อ่า
แหลมแหลมอย่างเดียวคราว
า
อ่า
นี้มันจะมีความเฟี้ยวเลยอ่าเหมือนแบบว่าก็ถ้าพูดถึง
อ๋อ
เป็นรถยนต์เหมือนรถสปอร์ต
เออ
อืมใช่ใช่ใช่
นะใช่ไหมครับผม
เออเออ
ใช่
อ่าก็จะมีความโฉบเฉี่ยวแต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบสีน้ำเงินแดงตัดกันเนี่ยมันแบบรู้สึกได้ว่าแบบโหมันเป็นรถที่มีความโดดเด่นอะ
อืม
มันทรงพลัง
อืม
เออมันทรงพลังแหละเออคือจริงๆคือรถพวกนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็คือชอบที่ถ้าชอบเราก็จะชอบที่จินตนาการของการดีไซน์
เออเออ
นะ
นะครับแล้วก็สีสันถูกไหม
เออ เออจริงจริงใช่
อ่าเนาะจริงๆนะอันเนี้ยคือสิ่งที่ เวลาเรามาตกแต่งมา custom เองเนี่ยมันก็คือเรื่องพวกนี้แหละที่ใส่เข้าไปใช่ไหมครับผม
โอเคนะครับกับอุเมโกะในความทรงจำวันนี้กับรถ Mini 4 Wheel นะครับใครที่รุ่นเราดูรายการเราก็คงจะคิดถึงแหละแต่เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยคิดว่าแบบจริงๆจะหาซื้อก็หาซื้อได้แหละตอนนี้แหละ
ครับ อืม มีนะมีนะ
เขายังมีขายอยู่
เดินร้านของเล่นอะไรเงี้ยยังเห็นอยู่
ใช่แต่รุ่นเราเนี่ยคือถ้ากลับมาสัมผัสอีกครั้งแบบวันนี้เนี่ยน้ำตาไหล
เออ
ประทับใจนะครับ
ครับผมโดนไปเยอะ
<laughs> ในความทรงจำวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ